พี่ขอมือ ขอมือดีๆ ขอมือดีๆ ขอมือค่ะ เฮ้ย นั่ง เดี๋ยวก่อน ลง ขอข้างหนึ่ง ข้างเดียว เอาข้างเดียว ลง ลง ขอข้างเดียว ข้างนี้ ข้าง อีกข้างหนึ่ง ขออีกข้างหนึ่ง ขออีกข้างหนึ่ง เก่งมาก อะไร บาร์บี้ หมอบ บาร์บี้ หมอบ หมอบก่อน หมอบ บาร์บี้หมอบ บาร์บี้หมอบ เร็ว บาร์บี้หมอบ บาร์บี้หมอบ เร็ว หมอบ หมอบก่อน หมอบ เก่งมาก เฮ้ย นั่ง นั่งเร็ว นั่งก่อน นั่ง นั่ง ไม่เอา อย่ากระโจน ขอมือ ไม่ ขอมือ อีกที ขอมือ ขอมือ เก่งมาก วิ ยืน ยืน เดิน เดิน ยืน เอาไหม เดินดีๆ เดินดีๆ ยืน เดิน เดินก่อน อุ๊บ อึ๊บ บาร์บี้ นั่ง ลง ขอข้างเดียว อย่ากระโจนสิคะ ขอข้างเดียว ข้างโน้น ขอข้างโน้น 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 ลุก ขอสองข้าง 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 บาร์บี้ หมอบ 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 เก่งมาก เฮ้ย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย